ขึ้นทั้งตัวแล้ว
สวยปั๊บ
ตั้ง
ไออาร์ตเมื่อคืนก็เซมาเมื่อคืนนี้
มาโทษปั๊บ
นี่แหละปัญหาจากมวยตะกร้อขี้เละขี้เล
ลูกนี้ต้องเล่นเองเดี๋ย
มาดิ
เออโค้งโค้งหาหัวบับ
ใครจะเกี่ยววะลูกอย่างเงี้ย
โอ้โหหมุนอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
ใช่เสิร์ฟเยอะแล้วไง
เกี่ยวแล้วลูกเนี้ย
ขาดนะ
ให้ซ้อมให้ทุกวันเลย
มีมีครับมีเสียงด้วย
เจอพี่เพชรแม่งเลยใช่
สองสองคู่นั้นแหละพี่สองสองอ่ะพี่จะให้ซ้อมอยู่ให้มึงซื้อ
เส้นเลยหรือทะยังมุมไอ้หรือเข้ากลาง
ไม่มี
ไกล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 โดน
ไกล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 
จ้ามันไม่มีมันมีแต่ลูกกระแทก มันไม่มี
เอาชนะพันเลย
อ่า
เกี่ยวนะ เกี่ยวนะ
เดี๋ยวนะ
เกี่ยวนะ
แม่งไม่กล้าหักหายเตยหรอก
อ๋อ นี่เป็นนี่แกมสปอร์ตเฉย
เดี๋ยวแม่งหาว่า
ไกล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 มาก
เกี่ยวแล้วลูกเกี่ยวว่าแล้ว
โทษนะ โทษนะ
ตีตียาวเลยน้อง
ต้องโดนไง
ให้เตยโกมลให้เตยโกมลสามคนมันไม่มีที่ลงเข้าใจไหม
โทษปั๊บ
มันโคตรเกี่ยวเลยแหละ
มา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 
โค้งหาหัว โอ้โห ตีเลยตีเลยตีบอลมาเลย
โอ้ยตีไม่โดนลูกนี้
โอ้โห เร็ว
หยอด
โทษนะพี่ฮะ
ฮะเนี่ยได้เกมนี้ไง
เป็นไงตะกร้อห้ามเหนื่อยดิ
เอาวัดเลยน้อง
โอ้โหดูถูกจ่าเหรอนี่ดูลูกเสือบดิ
เกี่ยวอีกแล้วลูกเนี้ย
โอ้โห
เฮ้ยโอ้ยไอ้ควยเอ้ย เกี่ยวลูกนี้ขนมมากเลย
เกี่ยวไม่ได้
เกมสามเลยผมนับลูกเปิดเจ้าได้เลยเขามาเสือเจ้าพี่ นี่มึงเปิดลูกนี้ไอ้เตยจะยกไงวะไอ้จ่า
ฮะ
มึงเปิด
อืมมา
โค้งโค้งหาหัว
บูม
ไม่ช้า
เอาไอ้เหี้ยเกี่ยว
โอ้โห
แรง
โอ้ยเกี่ยวไม่ขึ้นอีกจ้า
เฮ้ย อย่าใช้ลมณ์เลยพี่
ไม่ได้ยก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 ล้นไม่ได้
จิตวิทยา
ไอ้ต้ายกไว้ในทีดีป่ะกูถามเลย
แหม อ่าแต่ก็
ทางใช้ผมที่ไหน
อ่ามาเล่นเพื่อเสียตังค์เอาไม่เอา
จ่าโมโหแล้วนะ
หลังไม่เล่นละ
ฮ่าช่า
จ่าโมโห
เรียบร้อยเสิร์ฟแดก
จ่าโมโห
โอ้โห สุดยอด
ตีหักตีหัก
โอ้
มั่วละมั่วละมั่วละ ไม่หักจิตวิทยา
จิตวิทยา
หมดแล้วนึกว่าจะมาเล่นปกติ
ช้าช้าตีมาดิ เอาตีมาดิ
เออ
มันไม่ได้มัน
แม่งปิดลูกตามโมโห
จะตัวสามหนึ่งเสียไหมเรา
ไอโอ้เอ้ยอาเหลี่ยม
ดีแล้ว
มันไม่ได้แต่ก็ก็
ทำไมจะไม่ได้
ตีมาดิตี
ไม่ได้เล่นอ่ะแต่ก็มันใช่แต่ก็มันยกล้นไม่ได้ไม่ได้มันจะเล่นยังไง
โมโหกูว่าวะ
มันมันอึดอัด
ตีเลยน้องรักตีไป
ไกลมาแล้วครับดักทันครับ
เฮ้ยเฮ้ยระวังเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีมาดิ
อีเออ
ก็มันอึดอัดไง แต่ก็มันละเหลี่ยมกัน ก็สูสีนี่แหละ แต่พอยกล้นไม่ได้มันเล่นยาก
มันก็ธรรมดาแต่เวทขนาดนี้มันต้องลงหรอก
เห็นป่ะเห็นป่ะแบบนี้เลย
ไม่แต่มันเหนื่อยมันตัวยกอ่ะไปถ้าลองเป็นผมผมก็เหนื่อย
ให้ลองพันเดียว
ผมต้องดึงไว้ทุกลูก
พี่เตะพี่จะมาต่อได้ไงวะ
เพราะถ้าล้นไปคือเสียนะ
ออกตัวไงออกตัวไง
เกี่ยวแล้ว
ไก่ โอ้
โอ
ย
พอล้น้ไปคือเสียล้นไปคือเสีย
ยตีลูกขนมมากเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้
ด่าเนี่ยไอไอปอนตีฟังพี่สามคนนี่พี่จะสู้อยู่เนี่ยตีแค่นี้กูจะเกี่ยวให้ดับเลย
ได้อยู่แล้ว
ชาเสิร์ฟแบบไปเลย
โค้งหาหัว
ดู
อะไรอีก
ยกไง
มันอึดอัดละไม่อึดอัดหรอก
มันอึดอัดเนี่ยผม
เดี๋ยวลูกนี้ก็เกี่ยวอีกแล้วเนี่ย
โค้งโค้งหาหัว
ลูกนี้เกี่ยวอีกแล้วเนี่ย
ไก่นะพี่ไก่นะ
เรียบร้อยโดนเกี่ยว โอ
โอ้โห้เร็วๆไปไป
ยจ่าเอ้ย
นี่มอง
เอ้
มองแบบนี้มอง
ย
ดูดูดู
จะเกมไหมครับแต้มเดียว
ก็มัน โอกาสแพ้มันสูงไงเพราะว่ายกล้นไม่ได้
ไม่แพ้หรอก ไปปีนี้เหรอ
เปิดดี
โค้งโค้งหาหัว
ใครจะเกี่ยววะลูกเนี้ย
ปึ้งโอ้โหลอยลงเลย
เอาไอ้เอ้ยโดนเกี่ยวเฮ้ยตีเสียอีกแล้วเฮ้ย
อ้าวติดเกี่ยว
ไป
โค้งโค้งหาหัวเตี๋ย
เอ้
โอ้โห
ยเฮ้ยเหี้ยเกี่ยว
อย่างนี้
ตีอีกเสียอีกเกี่ยวอีก
ไก่ไก่ไก่ อ้า
โอ้โห เอาแล้วเว้ย
บาโวบาโว
เยอะนะโอ้โห
สิบเอ็ด
ราคาปั่นป่วนที่ไหนเนี่ย
สิบสอง
แพ้แล้วนะฝั่งโน้น มันมันเหลี่ยมแพ้จริงเหลี่ยมตะกร้อแพ้จริง
ใช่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 
เห็นปะ
เอ้าโอ
โอ้ย
โอ้ย
้ย
โอ้โ
ลอยลงไป
ไปไปตรงไปตรง
ห
ไปแล้ว
ตรงตรง
โอ้แต่ลูกแม่งมันลำบากเลย
เฮ้ยเก็บเลยเก็บเลย
ไปก่อนไปก่อนไป
เก็บเลย
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ช่องนะระวังช่องนะ
วันนี้ไปไปดู
ทำหน้าที่แทนไปน้องสอง
โอ้โห
โอ้โหเจอลูกนี้เลย
กูบอกแล้วว่าอย่าพลิกเน็ตไง
เสิร์ฟแดดเมื่อไหร่ก็ได้พี่อ่ะ
เกมเลยครับ
ก็มันเล่นยากนะโอ้เด้อ